สวัสดีแม่อบอมพลตติซิมนะคะวันนี้แม่จะพาเพื่อนๆปลูกต้นอาร์ติโชคจากเมล็ดที่แม่เคยรีวิวก่อนหน้านู้นเนาะต้นอาร์ติโชคเขาจะเป็นพืชเมืองหนาวเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ราบสูงแล้วก็จะเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับต้นอะไรนะต้นทานตะวันเนาะระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวอยู่ที่สองปีป๊าดสองปีแล้วแบบฝรั่งแม่บอกว่าเดี๋ยวจะพยายาม control อุณหภูมิให้ได้ที่แล้วเออให้ได้ปีเดียวเก็บเกี่ยวได้ประมาณนั้นก่อนอื่นเลยไปเริ่มต้นเพาะจากเมล็ดกันก่อนค่ะ เมล็ดอาร์ติโชคค่ะ มันลอยหลายเม็ดอยู่อะ กล่องที่เตรียมไว้เนาะฉีดน้ำไปค่ะ จากนั้นก็ใส่เมล็ดลงไปค่ะ ปิดทับเขาด้วยทิชชู่อีกทีเนาะสเปรย์ให้ชุ่มค่ะ นี่จะเป็นเม็ดอาร์ติโชคค่ะมาดูกันเนาะ อุ้ยงอกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเพาะกันง่ายๆก่อนเนาะ อันนี้คือลงปลูกหมดเลยเนาะเนี่ย เอามาให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเนาะเนี่ยค่ะ สามคืนแล้วก็รากเขาก็จะงอกมาได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้จะเป็นตัวคูปที่แม่แช่น้ำข้ามคืนเนาะแต่ว่าถ้าจะแช่แบบด่วนๆก็คือ สองถึงสาม ชั่วโมงใช้ได้เลยแม่มาเจาะรู ปกติเขาจะมีรูอยู่แล้วเนาะสำหรับหย่อนเมล็ดแต่ว่าแม่เพาะจากทิชชู่แม่ก็ว่ามัน ไวอยู่นะ มาเอาเม็ดนี้ออกค่ะ แม่จะเอา ต้นนี้เนาะ เสร็จแล้วก็คือเอารากเขาลงไปแบบนี้เลยค่ะ ต้องระวังนิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวรากเขาจะพัง เดี๋ยวรากเขาจะหักได้ เสร็จแล้วก็คือจะปิดรากเขาให้มิดค่ะ ไม่ให้ข้างในมีอากาศเนาะ เป็นอันเรียบร้อยเนี่ยค่ะ อันนี้เนาะ ใส่เขาเข้าไป จากนั้นมาปิดเขาค่ะ เป็นอันเรียบร้อยง่ายๆเนาะ แต่ว่าอาร์ติโชกอะงอกไวอยู่นะเนี่ยค่ะ แตงกวาแล้วก็ถั่วถั่วถั่วแบนๆยาวๆเนาะเดี๋ยวอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีค่ะ อาร์ติโชคอายุสิบสองวันเนาะ ใบเขาจะเริ่มแตกออกมาใบที่สามใบที่สี่แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ต้องแยกไป ปลูกอีกที่หนึ่งเนาะเพราะว่าแม่ถ้าทิ้งไว้ตรงเนี้ยเขาจะยาวขึ้นยาวขึ้นอย่างเดียวแล้วก็จะทำให้ลำต้นไม่แข็งแรง มาดูกันว่าแม่จะได้กินก่อนสองปีหรือเปล่าเนาะเพราะว่าปกติต้องปลูกที่สองปีถึงจะได้กินนู่นเลยอะค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องซื้อเห็ดมาเนาะตอนที่ซื้อเห็ดมานั่นเองแม่จะมาย้ายอาร์ติโชคใส่ไปในถาดนี้นะคะ เพราะว่ารากเขาช้อนชัยมาแล้วนี่ ค่อยๆใส่ไปค่ะเพราะว่าทนุถนอมรากด้วยเนาะ รากโอเคไหมมาดูกันรากโอเคอยู่เนาะ แม่ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเนาะมาช่วยพยุงถาดขแมด ให้เขาดูดซึมสารอาหารจากน้ำนั่นเองค่ะ อันนี้รากยังไม่ออกมา นี่มีรากแล้ว มีรากแล้วค่ะ แม่ซื้อมาแพ็คหนึ่งเนาะทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้อยู่ที่ ยี่สิบเมล็ดค่ะ แพงมาก แล้วก็เสียไปอยู่ประมาณห้าเมล็ดเนาะ เนี่ยค่ะที่คุณแม่บอกว่าลำต้นเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงเพราะว่าแบบเนี้ย รากรากหักอ่ะเราจะงอกให้คุณแม่ไหมเนี่ย รอดูกันค่ะเดี๋ยวมารอดูกันว่าอันนี้จะงอกให้ไหม ใส่ตรงกลาง รอดูกัน รากเยอะอยู่เนาะ มาใส่สัญลักษณ์อันตรงกลางเพราะว่าแม่ไม่แน่ใจจะรอดให้ไหมแล้วก็อีกอย่างต้นเขาเหมือนจะล้มละ เริ่มสูงไง แม่มาใช้ไม้จิ้มฟันช่วยพยุงเขาค่ะ เสร็จแล้วจะเป็นน้ำที่แม่ใส่สารอาหารแล้วก็คือจะมาเทใส่ลงไปค่ะ ให้ปลายรากปริมๆอยู่กับน้ำเนาะ แม่ให้เพื่อนๆดูเนาะแม่ก็คือใส่น้ำปริมๆแบบนี้แล้วก็รากที่อยู่ข้างล่างเนาะเขาจะชอนชัยไปหาน้ำเพื่อดูดซึมสารอาหารนั่นเองค่ะ แล้วก็แม่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีเนาะว่าถึงไหนแล้ว
ลักษณะทั่วไปของอาร์ติโชคจะเป็นไม้ประเภทล้มลุกวงเดียวกันกับดอกทานตะวันนั่นเองค่ะ มีสองสายพันธุ์เนาะก็คือพันธุ์ใบเขียวแล้วก็พันธุ์ใบม่วง ดอกจะออกมาหน้าตาเหมือนกัน รสชาติเดียวกัน ลำต้นโปร่งไม่สูงนักก็จะมีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร รอบต้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร อายุต้นสามารถเก็บเกี่ยวได้ยาวนาน ห้าถึงสิบ ปีเลย การเก็บเกี่ยวต้องเก็บเกี่ยวด้วยแรงคน เพราะต้องเลือกแล้วก็คัดดอกตามอายุที่ต้องการเนาะ เมื่อเก็บเกี่ยวจนหมดต้นแล้วจะตัดต้นช่วงบนทั้งหมดทิ้ง คงเหลือเป็นตอต้นสูงจากพื้นดินสัก แปดถึงสิบ นิ้วเท่านั้น เพื่อให้ตาใหม่แตกยอดเป็นต้นใหม่ต่อไปนั่นเองค่ะ
สิบสอง วันที่แม่อัปเดตให้เพื่อนๆดูวันนี้ถือว่าเขาค่อนข้างโตไวมากเนาะแล้วก็ฝรั่งของแม่เขาก็คือสัญญาว่าเขาจะพยายามควบคุมอุณหภูมิให้มีสภาวะใกล้เคียงกับฤดูร้อนมารอดูกันว่าแม่จะอัปเดตเป็นระยะระยะให้เพื่อนๆดูว่าโตถึงไหนแล้วใกล้ได้กินหรือยัง วันนี้แม่ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองเนาะพบกับแม่ที่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะบายจะเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับอะไรนะต้นหรือว่าดอกเม็ดทานตะวันนั่นเองดอกเม็ดทานตะวัน ต้นทานตะวันทำไมต้องมีเม็ดโอ้ งง